จะทำป้ายทั้งที อย่าเชื่อใครง่าย ๆนะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊ฟจะพามาดูว่าร้านดีไซน์ของเรามีลูกค้าที่ไหนกันบ้าง ป้ายนี้กันเลยค่ะฮันโดค่ะ เครื่องมือช่างนะคะ หน้าร้านลูกค้าอยู่จังหวัดลพบุรีของเรานี่เอง จะเป็นซอยโกโก้ด้านนี้นะคะ ป้ายต่อไปค่ะ อัศวินราชาน้ำจืดนะคะ หน้างานอยู่สมุทรปราการสีสดสดๆแบบนี้เลยค่ะแฮร์คัลเลอร์คัทนะคะ ป้ายกล่องไฟไดคัทเช่นกันหน้างานลูกค้าอยู่ชุมพรค่ะ จะใกล้จะไกลเหนือใต้ออกตกเราไปหมดเลยนะคะ รวยเจริญ แปดแปดแปด ค่ะ หน้างานลูกค้าอยู่อยุธยาอำเภอท่าเรือนะคะ
ทุบป้ายหน่อยแข็งแรงเปล่า
ทุกป้ายแข็งแรงค่ะ ฟังเสียง แน่นสดทุกป้ายเลยค่ะ
ลูกค้าเห็นจะโกรธนะเนี่ย
ไม่โกรธแน่นอนค่ะ รับรองคุณภาพของร้านเรามั่นใจไม่ต้องกังวลร้านดีไซน์การันตีค่ะ มาอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟจะพามาดูค่ะ งานนี้จะเป็นต้นไผ่ชาบูนะคะแบมบูคาเฟ่อยู่ที่อยุธยานะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เอส บี Food Shop นะคะ อันนี้อยู่ที่ลพบุรีบ้านของเราเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายถัดไปนะคะ ด้านในกันเลยค่ะ ป้ายแดงๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ของห้างทองสยามค่ะ เป็นกล่องไฟดักสองหน้านะคะ สีสดสวยแบบนี้เลย อยุธยาอำเภอท่าเรือเช่นกันค่ะ มาดูด้านในค่ะ อัศวินราชาปลาน้ำจืดนะคะ กล่องไฟไดคัตค่ะ ลูกค้าอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ ลูกค้าสั่งงานถึง แปด ป้ายกันเลยทีเดียวป้ายนี้จะเป็นรับประทานค่ะ
Wow.
เป็นป้ายกล่องไฟสี่เหลี่ยมสองหน้าเช่นกันนะคะ หน้างานลูกค้าอยู่สมุทรปราการเช่นกันค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ป้ายนี้เต็มสูบลพบุรีค่ะ กล่องไฟไดคัตหน้าท็อปแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ งานหมึกพิมพ์ ยู วี นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ท่าวุ้งอำเภอบ้านเบิก อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ เดี๋ยวกิ๊ฟพามาดูงานนี้เลย งานนี้เราไม่ได้รับทำเฉพาะแต่งานป้ายไฟนะคะ งานนี้จะเป็นงานตัวอักษรพาร์ทวูดค่ะ งานภายนอกนะคะ สวยงามคงทนค่ะ พื้นหลังอลูมิเนียมรางซีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มั่นใจผลงานของร้านเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูงานพรีเมียมงานนี้กันเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจให้ร้านดีไซน์ของเราดูแลงานนี้นะคะพรีเมียมค่ะ สวยแบบนี้เลย สนใจทำป้ายนะคะ ลูกค้านึกถึงร้านดีไซน์ลพบุรีค่ะทำป้ายทั้งที อย่าเชื่อใครง่าย ๆ เดี๋ยวกิ๊ฟจัดให้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ยังมีคอนเทนต์สนุกๆ อีกเพียบเลย และถ้าอยากจะสั่งทำป้าย ต้องสั่งที่ล้านดีไซน์ เราทำป้ายสวยให้คุณรวยเร็ว เฮ้ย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 